ทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะได้กล่าวปาฐกถาในพิธีเปิดกิจกรรม เดือนแห่งสุขภาพใจ Mind Month นะคะว่าปัญหาสุขภาพทางใจเป็นปัญหาสำคัญที่ถูกมองข้าม เพราะแม้มีร่างกายที่สมบูรณ์ แต่หากสุขภาพใจบ่แข็งแรงการที่จะเฮ็ดเรื่องต่างๆ ให้สำเร็จนี่ ก็ถือว่าเป็นไปได้ยากค่ะ โดยเฉพาะการเปิดใจรับฟังโดยบ่รีบตัดสิน ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ และก็ถือเป็นการเสริมความเข้าใจ และก็สร้างความเข้มแข็งทางใจ ให้กับผู้ที่มีความเสี่ยง โดยจากการประเมินผ่านระบบ Mental Health Check-in นะคะหรือว่า Mental Health Check-in ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 2563 จนฮอดปัจจุบัน พบว่าสถานการณ์สุขภาพจิตของคนไทย มีภาวะเสี่ยงซึมเศร้า ความเครียดเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งรัฐบาลเองเพิ่นก็เห็นความสำคัญในส่วนนี้นะคะ จึงต้องการสร้างความตระหนักให้กับพี่น้องประชาชน เพิ่นก็ได้มีการประกาศค่ะให้เดือนพฤษภาคมของทุกปี ถือว่าเป็นเดือนแห่งสุขภาพใจนั่นเองค่ะ
ทางนี้เองครับทางรัฐบาลก็ต้องการสร้างความตระหนักให้กับพี่น้องประชาชนนี่แหละครับว่าสุขภาพจิตนี่บ่แม่นเรื่องไกลโตอีกต่อไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยบ่ว่าสิเป็นเด็กวัยรุ่น ผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุจึงได้มีการกำหนดให้สุขภาพจิตครับเป็นวาระสำคัญระดับชาตินั่นเองครับ
แต่ขณะเดียวกันเองค่ะ รัฐบาลก็จะมีการเดินหน้าเสริมสร้างระบบดูแลสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง ตั้งแต่ระดับชุมชน โรงเรียน สถานที่เฮ็ดงาน ไปจนฮอดระบบสาธารณสุข โดยเน้นทั้งการส่งเสริมค่ะ ป้องกันดูแลรักษาและฟื้นฟู ซึ่งจะเห็นได้จาก 6 นโยบายสำคัญด้านสุขภาพจิต ที่มีการเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม และในปีนี้ค่ะ ก็จะครอบคลุมคนไทยในทุกช่วงวัยมากกว่า 13 ล้านคนด้วยกัน โดยเฉพาะนโยบายที่สำคัญอย่างการจัดตั้งศูนย์ให้การปรึกษาสุขภาพจิตจำนวน 37 แห่งนะคะภายในเดือนพฤษภาคม และขยายเป็น 340 แห่งภายในสิ้นปีนี้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนกว่า 1 ล้านคนนี่ได้รับการปรึกษาดูแลก่อนที่จะเกิดการเจ็บป่วยทางใจนั่นเอง